จบลงไปแล้วนะครับสำหรับศึกวันลุมพินี 18 ครับก็ปิดท้ายด้วยโบนัสและก็ชัยชนะของจ่าพงครับพงศิริ พีเค แสนชัยมวยไทยยิมครับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปซูฮกจ่าพงก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่รักมวยชอบมวยเดี๋ยวเข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์ครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยครับพูดด้วยเรื่องของคู่ของพงศิริกับไทสันเฮริสันนะครับยกแรกเปิดมาครับก็ถือว่าเข้าทางพงศิริอยู่แล้วนะครับเพราะว่าไทสันแกคือแกเป็นสไตล์ที่เปิดเกมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราการเดินบวกกันเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับกับพงศิริเพราะว่าถ้าหากแกหนีแล้วสาดแข้งวางเข่ายาวๆนะพงเหนื่อยแน่นะครับแต่ว่าแกเลือกที่จะเปิดเกมเอามันครับแล้วก็ถือว่าทำให้พงศิริเนี่ยไม่ต้องวิ่งตามให้เหนื่อยนะครับก็ได้บวกหมัดกันมันเลยจบยกแรกนะจ่าพงทำได้ดูดีเลยครับยก2ต้นยกจ่าพงดูดีนะครับแต่ว่าหลังๆไปเนี่ยทำไปทำมาไทสันเฮริสันเองก็ไม่ได้มียุบไม่ได้มีอะไรเลยนะครับไม่ได้รู้สึกว่าจะเหนื่อยหรือว่าสะทกสะท้านกับอาวุธของพงศิริมากนักสักเท่าไหร่นะครับยิ่งช่วงปลายยกยิ่งเห็นได้ชัดนะครับว่าจ่าพงเองก็เร่งก็เริ่มจะมีหมดมีเหนื่อยเหมือนกันครับ แต่ยก3นะครับจ่าพงเปิดมาก็ถือว่ามีแรงฮึดสู้อีกเฮือกครับใช้ทั้งหมัดทั้งศอกเลยครับบวกแลกเข้าไปเรื่อยๆครับแล้วก็เดินอัดเดินอัดเดินอัดเลยนะครับถือว่าโอ้โหก็คงจะลบคำสบประมาทเลยครับที่หลายท่านก็บอกว่าเฮ้ยไม่ไหวนะครับจนกระทั่งผมเองนี่ก็ออกทัศนะว่าหลังจากที่เห็นน้ำหนักนะครับผมเองก็ออกทัศนะว่าไทสันเฮริสันนะครับน่าจะได้กินไปนะครับแต่ว่าอย่างที่เห็นครับถือว่า มาดีเหลือเกินครับจ่าพงครับซ้ายศอกนะลูกศอกเนี่ยถือว่าสำคัญเลยนะครับมีศอกกลับในช่วงต้นนะที่สามารถเปิดแผลไทสันเฮริสันได้ก่อนนะครับหลังจากนั้นก็ใช้ต้องบอกว่าความเก๋านะครับแล้วก็เดินบุกไปนะครับไม่ได้มีแผ่วให้เห็นเลยไม่ได้มีแสดงท่าทีว่ากลัวแม้แต่อย่างใดนะครับหัวใจนักสู้เหลือเกินคลิปนี้ถือเป็นคลิปซูฮกจ่าพงก็แล้วกันครับแล้วก็ผลคู่อื่นๆนะครับ คู่อื่นๆของรายการวันนี้ครับก็มีคู่ของสมิงดำฉอจรบุญครับที่ชนะมหามงคลมูฟออนเชียงใหม่แบบขาดลอยนะครับก็เปิดเกมบุกอยู่ฝ่ายเดียวนะครับแล้วก็มีคู่ตี๋ใหญ่พีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับชนะน็อกยกที่2นะครับชนะศักดิ์เล็กเกียรติทรงฤทธิ์คือโดนนับก่อนนะครับแต่ว่ากลับมาเข่าลอยชนะน็อกนะครับมาสลับเข่าใส่ปึ้งนี่หลับเลยนะครับคู่ของฤทธิ์แก้วสำริดครับ ชนะแสนสิริพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับคู่นี้ก็โอ้โหพลิกเหมือนกันนะครับยก2นะครับฤทธิ์แก้วสำริดนี่ก็มาโอ้โหพลิกอะนะครับถือว่าพลิกมันเหมือนกันคู่นี้นะครับแล้วก็มีคู่ของชาติอนันต์สจจอยปราจีนครับ ชนะ TKO นะครับสุภชัยเล็กเหน่งซับใหญ่ครับก็คู่นี้จบยก2เหมือนกันครับเพชรน้ำคำนะครับเพชรน้ำคำพันดักรัตนบุรีครับ ชนะน็อกยก1นะครับเพชรกฤษดา CMA Academy ครับ แล้วก็คู่คิกบ็อกซิ่งคู่คิกบ็อกซิ่งก็ต่อยมันนะครับ โมฮัมเหม็ดเซรานีครับชนะโมฮัมเหม็ดบอลตาซาครับคือบอลตาซาแกก็ยก3แกทำได้ดีนะครับ แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าโมฮัมเหม็ดเซียรานีเนี่ยแกแข็งนะครับใช่ว่าแข็งแกร่งกินไปนะว่าเป็นผมเนี่ยผมให้โบตาซาผ่านนะครับออกขนาดนั้นนะครับได้เนื้อเน้นๆขนาดนั้นนะครับแต่ว่าก็เป็นเรื่องของการให้คะแนนเป็นเกณฑ์ให้คะแนนนะครับแล้วก็มีคู่ของชนะจนครับชนะจนนี่ก็ชนะวิกเตอร์ฮิวโก้ไปได้คือผมมองว่าไม่อาจจะไม่ได้ผ่านมากนักสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า คืออาวุธแกก็ไม่ได้หนักไม่ได้อะไรนะครับเพียงแต่วิกเตอร์ฮิวโก้เนี่ยแกอาวุธยังน้อยอยู่ก็อาจจะแพ้ลูกนี้ไปนะครับพูดถึงเรื่องความบอบช้ำอะไรผมก็ไม่ได้มีมากมายนักนะครับสำหรับวิกเตอร์ฮิวโก้นะครับแล้วก็คิกบ็อกซิ่งอีกคู่ครับ สมิลาครับสมิลานี่ก็ชนะคะแนนมิลาน่าเบียโลลิสครับ ก็ถือว่าสมิลาก็ หน้าสวยนะแต่ว่าโหดนะครับ ก็ต่อยดีกว่าครับก็ชนะไปแบบขาดลอยนะครับเอกฉันท์เลยแล้วก็มีคู่หลังๆก็เป็นมวยไทยครับคู่นี้พลิกเหมือนกันนะครับ ไทยนะครับไทยแพ้น็อกนะครับยก3ครับ แพ้โจฮันกาซาลีครับไทยแพ้น็อกครับโอ้โหน่าเสียดายนะสำหรับเจ้าไทยสจเปียกอุทัยครับแล้วก็ MMA ครับคู่1คู่2เนี่ย MMA เนี่ยคู่แรกเป็นอาลี คับดุลลานะครับชนะริชาร์ดโกดอยนะครับคู่นี้ก็จบ TKO ครับยกที่3แล้วก็มีคู่แอนเดรเซบาเอฟนะครับชนะมาทันนะครับมาทันราเน่ครับก็คู่นี้เป็นคะแนนนะครับเป็นแอนเดรชนะคะแนนไปก็เดี๋ยวลงรายละเอียดใต้ description นะครับว่าใครแพ้ใครชนะใครยังไงคลิปนี้บอกตรงนะครับเป็นคลิปซูฮกจ่าพงครับเก่งจริงๆครับก็ขอให้ฟิตซ้อมร่างกายนะครับแล้วก็สำคัญนะจ่าพงได้อัดฉีดเยอะเลยนะครับได้โบนัสเยอะเลยนะครับแล้วก็ไทสันเองก็ได้นะครับเพราะว่าแกก็สู้ดีนะครับเปิดเกมตลอดเลยนะครับคือรู้ทั้งรู้แหละว่าถ้าถอยจะได้เปรียบแต่ไม่เอานะครับจะต่อยเอามันนะครับโอ้โห ถือว่าเป็นรถถังออสเตรเลียเลยนะจะว่าอย่างนี้ก็ได้นะครับ โหดจริงๆครับก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับเป็นกำลังใจให้คนแพ้ยินดีกับคนชนะครับมีน้ำใจเป็นนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะทั้งนักมวยแล้วก็นักดูอย่างเราๆด้วยครับ